สวัสดีครับสวัสดีย่ำตอนครับหอดไม้นะครับนี่มากันนะแหละสองคนครับมื้อนี้โอ้มีหมามาตอนรับเลย มีมาเลาะ ถนนดำมือหากินรอบ้านครับมื้อนี้ <laughs> ครับเมื่อน่ะแหลมเอาลิ้วตันนี่ครับตัวหนึ่ง ยังไงขอไปข้างในครับเดี๋ยวต่อยุงนอกบึง นี่ที่ขอไปข้างในเลย พูดล่ะ มีอดีกา หนาวครับมื้อนี้ ขับรถมาจนมือสั่น จนมือแข็งหมด อุณหภูมิตอนนี้18 องศา ภาพไม้เฮาไปนี่แหละครับถึงกันแท้แน่เนี่ย นี่ครับโรงงานอะไรอยู่นี่ ที่ไปซื้อนั่นน่ะ เพื่อ ไงใส่กันแท้นี่ดิ ติดหนทางเนี่ย ดักกันวะ เฮ้ยมีหอดหมาเลย มันจะไปใครบ่ล่ะ อ๋อครับรุ่นๆครับ ใส่แล้วครับไปตั้งกล้องนะครับ พูดละเสียงวาว หันไหนตามบู เบิดเบิ่งแต่วาวอันเหลียวได้บู รุ่นๆครับ ไปตั้งกล้องครับลักนี่ สร้างเสียงสนุกวาวครับเดี๋ยวไปนั่งเบิ่งแง่ครับ หันมาขันกันแล้วไว้ครับลักนี่ นกขันยืนแอมๆนี่ครับ สองสามตัวเมื่อกี้นี่ รอลุ้นครับ ขันแล้วครับ เสียงธนูครับ นกอยู่ข้างหลัง เบิ่งนี่ มาไปตั้งกล้องครับผมสร้างเสียงธนูเอา เหมือนนกมาไทยเบิ่งครับ ยังบอกไก่ครับ เสียงนกฟ้ามันทำ เบิ่งครับเดี๋ยว ถวยมานกตัวเริ่มกันครับมันดาวครับเมื่อกี้ รอลุ้นครับ ใหญ่ครับ <coughs> มีนกมาไก่เพราะตัว หุ่นตัวหนึ่งเซินนี่เหมือนกับวาว ตัวไหนจะว่ายูล่าครับ ตัวหนึ่งเสียงตู้รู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 ดังเห่าครับขั้นนี่โอ้ยนี่สองห้องครับนี่ ดังแห้งครับนี่ มีโยกขันทาเสียงธนูวาวไว้ครับนี่ มีนกมาไก่เพราะตัว เล่งใส่โกกแห่งนี่กับพ่อมาไหมเสียงตีตะไลลงไปทางไฮมันเหมือนครับ เดี๋ยวไปใส่ทางไฮมันครับย้อนไปทางผุด ใส่ท่าเสียงธนูเบาไปรถ นกขันอยู่ย้อนทางหุ่นครับแต่ว่าเสียงหมาเห่าบอกไหลเลยอยู่ทางหุ่น บ่กล้าไปใส่ครับผมบ่เสียงครับ ง่ายครับง่ายไปทานอะไรอยู่ทางหุ่นครับ เสียงมันขันอยู่ทางหุ่นอยู่ครับ นั่นเสียงสามกุกขันอยู่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวยางลงเป็นเบิ้งสามกุกตัวนึงนี่นกสามกุกครับอยู่นี่ สามกุกหอยครับผมฟังได้โดนแล้วขันอยู่ฝากป้ายไป เดี๋ยวยางลงไปเบิ้ง นั่นแหละว่าแมนอยู่ฟังทางนี้เดี๋ยวนะครับผมใหญ่ก่อนครับ นั่นแหละมันแล้วครับ แตกได้3 นาทีแรกว่า เจ้ามู่หลานจัดให้อีกแล้ว นี่ครับ มันเป็นที่ดีนกทางนี่ เนี่ย
เสียงน้อยๆ
หยาบดีแท้วะไม่เฮี้ยงกงนี่เขาสู่นกตัว โอ้มันกับเหมาะนะมึงนั่น
ใส่แถวต้นไม้แห้งนะ
แค่ว่าสิง่ายไปทาหน้าอยู่ทางคุณเด้อ มุมหมุนที่เรียกนี่นกสามกุกขันอยู่ฝากป้ายไปย่างไปเบิ่งวะ สามกุกไก่วันสามกุกหอยละมีหอยคำเดียว ไก่
หมาเห่าได้หลายนี่
เมียน
เป็นถนนมันบ่ว่า
หมาเฮาให้หลายล่ะแกเลยว่าย่างไป
เป็นถนนทั้งที
เนี่ยตัวนึงเนี่ยคืนมาหอดโกกนั่นตีตะไลวะนี่ได้ยินเสียงนกตัวตีตะไลกาวขึ้นอีกมาสู่ ทางพี่ก็ได้ยินเสียงขันในทางเขาจอดรถ ทางเขาจอดรถก็ได้ยินเสียงขันอยู่สองตัว ครับง่ายไหมครับนั่นแหละแตกหนึ่งนะครับแจ๋วบ่แห้วครับคลิปนี้บ่แห้ว มาแล้วครับสองกุ๊ก มาหอดขันต้องเลยนกต่อครับ นี่มาแล้วขยับมาแล้ว ปลาขยับมาหลายตัวแล้ว หนึ่งคู่กันอยู่กลางนี้ บริตั้งกล้องครับ เบิ้งสีลงเหรอ มาหอดมาขันยนเลยนกต่อ สองกุ๊กเพียงน้อย สองกุ๊กเต็มพอมา ต้นถึงหัวเลยครับ ลง มาขันยุ่นนกตองนะ คือหรอครับ มาขันย้อนใส่นกต่อนกต่อกันขึ้นสาวเดียวตีตะไลไปแล้ว ตีตะไลหนี้แล้วโอ้ย ตีตะไลหนี้แล้วครับ มาบ่สู้ โอ้อันตรายครับหมาครับ เลียนลูลูผมนั่งเนี่ยเลียนลูลูลูไว้ดิจะสิฮอดนกต่อแล้วมึงเด้อเฮ้ย ว่าอยู่นกต่อคือเศร้าขัน ฮะ เฮ้ย อันตรายครับหมาครับ เนี่ยนั่งอยู่นี่เลียนพากันเลียนมานี่ครับนี่ฮอดนี่แล้ว นกต่ออยู่นั่นโอ้ เฮ้ย มันก็ดีค้างแต่เฮาเสียอยู่ดิมา ครับง่าย <laughs> หมามาโอ้ว่าอยู่นกต่อร่างเหียกดีๆก็เศร้าขัน คุณครับ ง่ายครับหาคนเลยนี่ นี่บักตัวไอ้
หลังอ่านจำนะ หลังอ่าน
โอ้ตาหักเหรอ ครับ สอง เมื่อกี้นี่ตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไปทางไหนบุนี่ มันก็ยางน้ำดีแต่นะไม่งั้นอยากไปอยู่น้ำดีนะ แดงหน่อยมานี่แล้ว แม่นหมาจอนดีนะ
แต่อยู่หันนั่นอาทิตย์นี่มันรูตามคนสองตัวหรือใครยุ่งกัดเขาว่าเขามันเฮ็ดหยอกนะ มันว่ามันตั้งใจกัดดอก
พออันไปทางไหนล่ะเห็นแต่แม่มันนี่ตัวนี้แม่มัน ไล่มันเมื่อกี้มันตื่น <laughs> ตัวไหนก็แลนน้ำหน้าดีล่ะ แม่นอยากกาว่าน้ำดิ ยังไหนแลนลูลูมาหานกคนมาดิแม่บ้า เร็วแท้เด้อบัดเดย หมาจรคักๆนี่ มันคือขุนคนเถอะวะ โอ้ตาหักไปนี่ผู้ใดมาปล่อยถิ่มมา
ในโรงงานจะมีหลายการงานเลย
โอ้บักยางตาหักเลยนี่ ตัวผูพ่อมา มันอ้วนนี่เลยว่าแม่นหมาจรน้องนี่หมาเขาเลี้ยงอ่ะนี่ นี่แม่มันมั้งนี่นี่ตัวเมีย <laughs> กำลังตาหัก ที่บ่แม่นหมาเขาปล่อยถิ่มหรอครับนี่ เมื่อกี้พอมันกับตัวนี้แหละแล่นมาหานก ไปกลับบ้าน อย่าไปน้ำจีนี่ อย่าไปน้ำจีบักน้อยๆนี่ อย่าไปน้ำจี อย่าไปน้ำจีบักน้อยๆนี่ <laughs> ไหนครับย่างไหนครับครับฮอดมองที่สองแล้วครับมองแรกนั่นแหละแตกไปตัวหนึ่ง นั่นไปแล้วนะวิ่งลงไปพูดแล้ว ง่ายเลี้ยวเห็นเขา โอ้เฟียอยู่นี่แหละ โอ้ทำเล่หมอขนาดไป
หมู่หนึ่งอยู่พุ่นเด้
ไหน
พุ่นตัวทำมันแล้วว่าไรนี่เรียบร้อยอันตีแต่ไรแล้วไงเฮ้ย
ไหน ต้นแหงนี่ตัวหนึ่ง เอาเดี๋ยวไปเอานกก่อนครับครับหาใส่นกครับนกหลายอยู่นี่ มองที่สาม มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว เสียงกลางเสียงกลางไปยัง เสียงกันอยู่ครับ แม่นริ้วพร้อมดิ กุกเดียวครับ ขยับมาเลยครับ พรางตัวดี พรางตัวดีกัน ขยับมาแล้วครับขยับมาแล้ว กุกเดียวเสียงกลางครับ อยู่ต้นใหญ่ครับ ตัวกำลังเด่น อยู่ต้นนั้นครับ ยังกันอยู่ต้นนั้นครับกุกเดียว ที่แต่หนทาง ใส่อย่างเดียวขยับ ลุ้นครับ ตีอะไรแล้วตีอะไรแล้ว ลงปั๊บ นกเขาจะว่าว่ามึง เขาใหญ่ตีอะไรมาของเขา เขาจะว่ามึงอีหลี ตีจะได้มากุกเก่าเสียงใหญ่เลย มาทางนี้ด้วย เขาจะว่าอีก คนที่ยัง ผม พ้นแล้วแก
โอ้ยไก่
โอ้เหลียวเห็นอยู่ เอา ล่วงแล้วนี่มาเทียบกับงูหลานแล้วครับเสียงไง
โอ้มันย้อน
นี่ของไก่เหลียวเห็นอยู่
ตัวใหญ่
เสียงไงมากเลย เอาแลนคู่ไป ล่วงแล้วนี่ ล่วงแล้วครับปั๊บ
โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อย
บางขึ้นเลย
อยู่ได้ดอกได้ช็อตพร้อมครับโอ้
ลงหนาขึ้นเลยไง
ตายอยู่ได้ดอก โอ้มือสั่น <laughs> เสียงไงลง
คู่กัน
คู่กันอยู่ยางอยู่นี่ไม่ได้ถือ น้องมันคือออกมาหลังนึงตัวแล้ว
ตีกัน
ตีกันแล้ว ข้างกับว่าตีเอา
บ่ตีว่ากิน แต่หมดนี่เขาตี
แง่ตำเขาอย่างเดียว วันนี้พ่อ10 นาทีอยู่กับมาเลยนกปลาเลยเอาครับ มันก็ยามากหลังเสีย โอ้อยู่หนาขึ้นอยู่หนาเดี๋ยวพ้นเขาไป
ข้างหลัง อยู่ข้าง
อยู่ข้าง
เอาไป
เห็นแต่นกก็ยางอยู่ เรียบร้อยถึงแล้วครับ เสียงใหญ่เสียงใหญ่มาถึง10 นาทีครับตัวนี้ เอ้าขี่มอเตอร์โทรศัพท์อยู่ห้องวะ
นั่น
<laughs> บ่หมันเลย โชคอยู่นี้ เรียบร้อยครับ โชคอยู่เดือนนี้นี่ มาเที่ยมข้าวเดียว เฮ้ยอย่าบอกขาดเด้อ เรียบร้อยครับนั่นแหละแตกสอง แค่มันมู่หลานไป สายหมานมู่หลานนะ ได้ช็อตได้ช็อต มึงโซนกันนะ โอ้ติดปลายนิ้วติดปลายนิ้วนะ นี่ เอ้ยย้อนแสงอะเสียงใหญ่โอ้ตัวนี้คือกุ๊กเดียวเสียงไงตัวมาวน หมันครับแตกสอง ให้ยักแต้มเพียงล่ะ ได้ช็อตโลกมาคู่กันพร้อม
มัน
คืออยู่ ครับ หมูหลานสายหมานครับ แตกสองครับมือนี้ แจ๋วแนวนี่
มันไม่ปุ้ยขึ้น
หมานครับมือนี้
มันไม่ปุ้ย
สวยเลยมือนี้
มันไม่ปุ้ย
เลยแตกสองสบายใจนี่
12
ยี่โชคยังแห้วอยู่ครับ <laughs> ได้อยากหัวครับ
ยังไงใครอยู่มาลงให้
นี่ล่ะนี่เนาะลอยมาทางหนีมาแล้ววะ มันก็ห่วงอยู่ต้นใหญ่เนาะ เนี่ยก็ตีตะไลลงมาใส่ต้นน้อยๆนี่ไหม ไล่คู่กับบักเสียงหน่อยก็กราบขึ้นไป นี่ครับ มีแจ็คหลักหนึ่ง นี่ติกาบ้าน ที่เอาอีก
ไปหมองนี่หมองเขาเกี่ยวเขาออก
มองนั่นบอก
เกี่ยวมือออก
เนี่ยไปเบิ้งตัว
หมองใต้ตามเทียบไง
คืออยู่ไปเบิ้งมองนั่นอีกยักไหมไปกลับบ้านไปครับ ผมมาหอดหมองที่สี่แล้วครับ เฮ้ยหมองที่สามจ้ะ
3ครับไม้3
โดนนำไปแล้ว 2-0 ครับบักมีโชค ของเพื่อนเกี่ยวเขาอยู่ขอเพื่อนเขามาต่อครับ <laughs> ไปครับลุ้นน้ำกันครับบักมีโชคตีใครแตกได้วะหรือว่าสิโดนฝัง 3-0 นักนี่ หรือว่าสิโดนแค่ 2-0 ครับ
มันขั้นมันนี่ผม
มันดิบินกันไปแล้วนั่นน่ะสองคุกเสียงไงนั่น นี่นกไซตัวน่ะ
โอ้ยนกเขาตัวที่มันตัวบินขึ้นก้อนเลย
บ่ นั่นมีแต่นกเขาตัวบินเต็มเลย 3-4 ตัว เว้นบ้านเพิ่นตินี่
นั่นไปใส่ขั้น นั่นไปไป
นี่เด้อยู่นี่สองตัวนี่นั่น ตั้งมันอยู่นี่โฮมนี่เลยแล้วนี่ นี่มัน
เนี่ยขั้นนี่เหมาะแล้วนี่
ห่วงโกกแห่งนั่น ขั้นนั้นก็เหมาะนายใส่ขั้นไหน เอาครับรุ่นๆครับ
เรียนมาก
ฮะ รถมาเอาก็ง่ายตัวมันไม่ยากเลย โอ้รุ่นๆมึง ครับ เล่งใส่โกกแห่งเนี้ย นั่นแหละใส่มาครับเหมือนบินขึ้นอยู่เหมือน 3-4 ตัว นั่นแหละเล่งใส่โกกแถวนั้นครับ ท่านมา เอารอรุ่นครับไม่ได้ตั้งกล้องครับ แบตติเบิดแล้ว ครับ ไว้กลับครับผม มาแล้วมาแล้ว
ไป
นั่นแหละแตกสอง สรุปล้างนี่ บ่มีอะไรเนาะ
มันหมกปลามาเกี่ยม
นี่นกปลามาสู่ครับ ย่างมาเมื่อกี้บินขึ้นแตกควบๆนะ
ไม่หัวคือสิ
มันบ่มาหานกต่อ นกมันหยาบมันเหนียวครับ
ต้องต่อฟังพุ่น
ลองฟังอยู่มา
ปันนกในโรงงานเกี่ยวมา
เนี่ยนี่เนาะบินเข้าไปไหม นี่ครับหมูหลานครับ หมูหลานอยู่นี่ครับหมูหลานแตกสองครับ นี่ช่วยไว้แล้วนะนี่คนหมานนะเดี๋ยวมือนี้แท้ยับเยินนะครับ2-0ครับ เอาครับคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าแล้วนะ
โอเคโอเค
จัดไปครับอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวจัดสักสามมาต้นว่า ไอ้ครับผม สายผลสายผลของจริงเอ้ย ผล เดี๋ยวยังกับผล เดี๋ยวยังกับผลเหียก็โตก็โตยัน ครับผม ได้ขอตัวกลับบ้านนะครับบัดนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ